เรื่องร้อนเรานำเสนอมาเป็นซีรีส์เกาะติดมาแล้วเพราะว่าเห็นว่าความไม่ชอบมาพากลในการคัดเลือกการประมูลนะครับในการประมูลคัดเลือกผู้เอกชนที่จะให้เช่าบริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกหรือว่า
ค่ะ
East Water เนี่ย
ค่ะ
มันดูทะแม่งทะแม่ง
อืม
มันจะไปซ้ำรอยรถไฟฟ้าสายสีส้มยังไงอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปถึงว่าสุดท้ายคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานบอร์ดที่ราชพัสดุจะเอาอย่างไร
ค่ะ จะเรียกประชุมใหม่หรือเปล่า
อ่าจะเรียกประชุมใหม่ไหมเพราะณขณะนี้มีกระแสข่าวมาว่าการเรียกประชุมใหม่ก็เหมือนกับการที่จะพยายามดันให้การประมูลรอบที่สอง
ค่ะ
เป็นผลสำฤทธิ์
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆกระแสสังคมพุ่งเป้าแน่นอนว่าอ้าวแล้วประประมูลรอบแรกที่ได้คะแนนออกมาแล้ว East Water ชนะล่ะ
แล้วเขาฟ้องศาลปกครองกลางอยู่เนี่ย
อ่าคุณจะปล่อยค้างเติ่งเอาไว้อย่างนั้นเหรอคุณจะเดินหน้าแบบนั้นเหรอเพราะว่าจับสัญญาณจากคุณประภาสคงเอียด
ค่ะ
อธิบดีกรมธนารักษ์ในฐานะเลขาของคณะกรรมการเนี่ยก็บอกว่าก็ถ้าเดินหน้าต่อก็ไม่เห็นว่าจะเสียหายขัดอะไรถ้าเอกชนอยากฟ้องก็ไปหาเอาว่าเสียหายประเด็นไหน
อืม ค่ะ อืม อา
อ่าแต่ว่าวันนี้วันนี้ในส่วนของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจของการประปาส่วนภูมิภาคเขาไม่รอเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่รอค่ะนำโดยคุณธงชัยไวยบุญญาประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการประปาส่วนภูมิภาค
อืม
ไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องขอให้เร่งหาแนวทางจัดการเรื่องนี้แหละ การประมูลระบบท่อส่งน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยมีคุณอิทธิพลช่างกลึงดี ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนเป็นผู้รับหนังสือนะคะ
ฮะทีนี้เนื้อความในหนังสือเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับน้องเล็กครับ
เขาก็ระบุนะคะ ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่าประเทศไทยมีนโยบายพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกนะคะ แล้วก็เพื่อจะพัฒนาแหล่งอุตสาหกรรมหลักของประเทศ และให้มีระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ดีมีมาตรฐาน จึงมีการจัดตั้งบริษัทจำกัดขึ้นมา ก็คือบริษัท East Water เนี่ยแหละ
ฮะ
ซึ่งการประปาถือหุ้นทั้งหมดในตอนแรกนะคะ ต่อมามีการขายหุ้นออกไป และปัจจุบันนี้ทางการประปาภูมิภาคถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าทีนี้เขาก็ไล่เลยว่าสัญญาที่สิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
กรมธนารักษ์ก็เลยจัดประมูลให้มีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ดังกล่าวก่อนหมดอายุสัญญา
ค่ะ
และจัดการประมูลไป เก้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเขาพูดชัดเจนในหนังสือบอกว่าการประมูลครั้งแรกครั้งนั้นปรากฏว่า
ค่ะ
East Water ชนะการประมูล
อืม
แต่แล้วอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ทราบ ยี่สิบหก สิงหา หกสี่ กรมธนารักษ์ยกเลิกการประมูลครั้งนั้นแล้วก็อ้างว่าเอกสารกำหนดขอบเขตของงานหรือ ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้องนี่เขาเขียนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
และกรมธนารักษ์เปิดประมูลใหม่ ยี่สิบแปด กันยาหกสี่ เปิดประมูล ยี่สิบแปด กันยา
รอบสอง
แล้วได้ผลวันที่เท่าไหร่ครับ
ได้ผลวันที่ สามสิบ กันยายนแล้วค่ะ
นับนิ้วหน่อยฮะ ยี่สิบแปด กันยาถึง สามสิบกันยา
ยี่สิบเก้า สามวัน สองวันเนาะ
มือเดียวกันนับได้ แค่สองวันเท่านั้น
ได้ผู้ชนะก็คือวงสยามเสนอผลตอบแทนให้รับสูงสุดค่ะ
อ่า ครับก็เลยเกิดข้อพิพาทระหว่างกรมธนารักษ์และบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำตะวันออกจำกัดมหาชนหรือว่า
East Water
East Water
ค่ะ
แล้วเขาก็บรรยายต่อใช่ไหมฮะน้องเล็กอืม
ใช่ค่ะ บอกว่า East Water เนี่ยเขาชนะให้ได้คะแนนสูงสุดในรอบแรก ตอนนี้เขาก็ไปยื่นเรื่องต่อศาลปกครอง และยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองนะคะ แต่ว่ากรมธนารักษ์บอกว่าไม่รอเดี๋ยวจะมีการจัดประชุมเร็วๆนี้แหละ แล้วก็จัดประชุมกันเมื่อ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์มีมติในที่ประชุม หกต่อสี่ บอกว่ายังไม่ต้องเดินเรื่องได้ไหม รอผลการตัดสินของศาลปกครองกลางก่อน เพราะ East Water เขาไปยื่นให้แล้ว
ครับทีนี้ทางด้านของสหพันธ์แรงงานรัฐรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยเขาก็เลยเอ่อต้องเรียกว่าอะไรเขาต่อต้านการแปรรูปรัฐวิสาหกิจและการทุจริตคอร์รัปชัน
นะคะ
เขาก็เลยบอกว่าจากกรณีดังกล่าวเขามีความเห็นและมีข้อเสนอต่อรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีดังนี้นะครับหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยกรณีที่พิพาทอยู่เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภารกิจการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกมันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่มอบให้การประปาส่วนภูมิภาคตั้งบริษัทจำกัดขึ้นมาและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องพัฒนาระบบและโครงข่ายเชื่อมต่ออย่างเป็นมาตรฐานถึงปัจจุบัน
อืม ค่ะ
เป็น และกปภ.ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยงานของรัฐซึ่งที่สุดแล้วความมั่นคงผลผลประโยชน์ต่างๆย่อมตกแก่รัฐ
อืม
จึงเห็นว่าภารกิจนี้ควรจะต้องเป็นสิทธิ์ของรัฐโดยการประปาส่วนภูมิภาคให้ดำเนินการตามภารกิจต่อไปอ่าอันนี้ข้อหนึ่งนะ
อืม ข้อหนึ่ง ส่วนข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าการที่กรมธนารักษ์ไปยกเลิกการประมูลรอบแรก แล้วก็ไปอ้างว่า ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้องนั้นทางสรสบอกว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยกระบวนการร่าง ที โอ อาร์ จนประกาศออกมาเนี่ยถือว่าผู้ประมูลทั้งหลายต้องมีกระบวนการกลั่นกรองจากหน่วยงานต่างๆแล้วทั้งจากกรมธนารักษ์สำนักงานอัยการสูงสุดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นหากกรมธนารักษ์เห็นว่าไม่ถูกต้องก็ควรกำหนดหรือเขียน ที โอ อาร์ ใหม่ก่อนการประมูลนะคะอืม
แต่กรณีดังกล่าวกรมธนารักษ์ดันปล่อยให้มีการประมูลจนทราบผลว่าใครชนะ
ใช่
และดันไปยกเลิกเปิดประมูลใหม่จนทำให้ได้ผู้ประกอบการรายใหม่เป็นบริษัทเอกชนแล้วมันก็เกิดข้อพิพาทคือพูดง่ายๆว่าเขาบอกว่าก็ณขณะนี้เรื่องอยู่ในศาลปกครองจะดันไปทำไมแล้วเกิดอนาคตข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
เกิดความเสียหายต่อรัฐจนเกิดการฟ้องเรียกค่าเสียหายของบริษัทเอกชนต่อรัฐล่ะ
จะทำไง
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นค่าโง่อีกอันนี้คือเขาห่วงนะครับส่วนทางด้านของคุณสาวิตแก้วหวานที่ปรึกษาสมาพันธ์แรงงานรัฐรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ก็ออกมาระบุถึงการเรียกร้องในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้องก็ต้องยกเลิกตั้งแต่ต้นใช่ไหมถ้าเห็นแล้วเพราะว่าการกระบวนการในการเขียน ที โอ อาร์ โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการผ่านสำนักอัยการสูงสุดเป็นซึ่งเป็นทนายของแผ่นดินเนี่ยเขารู้ว่าข้อมูลแต่ละข้อแต่ละองค์กรเขียนแล้วก็จะรักษาผลประโยชน์ของชาติไว้ได้ยังไงนะดังนั้นก็แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่า ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้องซึ่งผมเรียนว่าถ้า ที โอ อาร์ ไม่ต้องก็ต้องยกเลิกตั้งแต่ต้นปล่อยเกิดการประมูลเกิดขึ้นทำไม พอล้มการประมูลเสร็จทางกรมธนารักษ์ก็มีการเปิดประมูลใหม่เมื่อประมาณเดือนกันยายนปีสองพันสิบสี่เช่นเดียวกันก็ออก ที โอ อาร์ เช่นเดียวกันก็กระจายไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือบริษัทที่ต้องการที่จะประมูลก็ปรากฏว่าก็เปิดการประมูลใหม่ นะก็ปรากฏว่าบริษัทที่ได้มาอีทวอเตอร์ไม่ได้เลยทีนี้ ก็ปรากฏเราได้คือบริษัทวงสยามก่อสร้าง นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ไปบอกตำหนิว่าบริษัทวง วงสยามก่อสร้างจะเป็นแบบโน้นแบบนี้อีทวอเตอร์จะเป็นแบบโน้นแบบนี้เป็นกลไกการที่จะดำเนินการในการประมูลอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมก็สงสัยว่าทำไมการประมูลครั้งแรกไปล้มทำไมโดยอ้างว่า ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้องเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องคืออย่าเกิดการประมูลเพราะมันเกิดความเสียหายแก่บริษัทแล้วอยู่ๆมาเปิดการประมูลใหม่ก็ปรากฏว่าวงสยามได้ ซึ่งโดยเงื่อนไขโดยหลักเกณฑ์อะไรก็ไม่รู้ก็ปรากฏวงสยามได้ก็เป็นเรื่องของวงสยามที่จะได้แต่ปรากฏว่าอีทวอเตอร์ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของเขาก็ไปฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อคุ้มครองว่าเขาได้นะอยู่ๆไปยกเลิกเขาซึ่งไม่เป็นธรรมก็เกิดความเสียหายซึ่งเรื่องขณะนี้อยู่ที่ศาลปกครอง ยังไม่ประกาศออกมายังไม่วินิจฉัยออกมาซึ่งรอทราบว่ารอกรมธนารักษ์ไปชี้แจงว่าเหตุผลที่ในการยกเลิกการประมูลนั้นคืออะไรซึ่งตอนนี้กรมธนารักษ์ก็ยังไม่ไปชี้แจงต่อศาลปกครอง แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้วงสยามได้แล้วก็ยังไม่ได้ครบถ้วนกระบวนความก็คือคณะกรรมการยังไม่ประกาศซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพอเรื่องนี้เกิดขึ้นพออีทวอเตอร์ไปยื่นต่อศาลปกครองกลางในคณะกรรมการที่กรมธนารักษ์ที่เปิดการประมูลนั้นก็มีการประชุมกันก็มีมติหกต่อสี่ที่บอกว่าอ่ะ อันนี้ก็ยังอย่าอย่าเพิ่งประกาศเลยรอผลการวินิจฉัยของศาลปกครองกลางกลางก่อน ซึ่งเรื่องมันก็คาอยู่แต่ว่าแว่วๆล่าสุดมีกระบวนการอะไรก็ไม่ทราบไปเนี่ยจะพยายามให้คณะกรรมการทบทวน การประชุมกันทบทวนมติในครั้งนั้นโดยมีเรื่องโน้นเรื่องนี้สารพัดเพื่อให้ คณะกรรมการที่ดำเนินการเปิดรายชื่อเพื่อให้บริษัทที่ชนะการประมูลนี้ได้ รับรองผลใช่ถูกต้องทีนี้ประเด็นปัญหาก็อยู่ที่ตรง
ที่มายื่นวันนี้ก็คืออยากจะยืนยันนะคะว่าทุกอย่างจะต้องโปร่งใสเรียกร้องไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีต้องดำเนินการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและสรสยืนยันว่าภารกิจในการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆต้องกำหนดให้เป็นภารกิจของรัฐสืบต่อไปค่ะ
ครับ